อาหาเรติติ สาธโวดุราสัพปุริสาตั้งหลายตั้งยิ่งใจ น้อยใหญ่ผู้มักใฝ่ต่างบุญ ศรัทธาหมุนจุ่มจื่นได้ยกยื่นยอตายักษ์พิคาหาร เขานำวัตถุพัมปัจจัย สินดวงใสห้าแปดได้กดแขวนทักษา ปากันมามวลหมู่พ่อมนาอยู่ฟังธรรม จุงได้จำฟังทีเอาเป็นตีสอนใจ ลำดับไปปลายนาบัดอีแดเตอ ปูนายทีถอย ว่าไอเด็กน้อยปูนี่สลาดล่ำตีนักหนา อันสะเลนสกาหันเล่าปูเต้าเจ้าห่อใจ ควรจะไขโอกาสฮืออายน้อยนาดเด็กขา เอางัวมาต่อต้าจนกันฝ่าการแป้กันงัวมันก้านแต่สันใดจักเอามันไปบ่ไหว เป็นค่าใจตังวัน ฮือตัวมันม้วยมากบ่ฮือดูกว้างเหลือ หล่อเต้าสอนยอหยาบจ้าป่องจักคาหนอตะลงธรรม ก็ไข่กำโอกาสฮืออำมาตั้งตาไปเอาเด็กขามาสู่ยังตีอยู่หอใจ อำมาตย์ไหวเก่ากาไว้เต้าเจ้าหอจันรีบเร็วปันไวว่อง จูงแขนน้องหนอพุทธา ว่ามึงจุงมาอย่าจ้าไปหาเจ้าฟ้าเร็วไว นอจอมไตน้อยหน้าบอมัวตัวอาจผู้เป็นปีออกจากตีสารา หีบไก่กาไปสู่ยังตีอยู่หอคำยอมือตำกลมเก่า ไว้เจ้าเต่าจันไร ส่วนเต้าหอใจยศย่าผาแผ่นดาวเมืองกาสีกาจากาดีอ่อนอ้อยหวานดูราไอเด็กน้อยปาลา เฮาเล่นหมากสกาหันใส่บ่อหอนได้มันมือเป็นดังลือหันเหล่าฮือเอาปีเจ้าเป็นงู ตัวต่อตัวจนกันฮือได้หันดำแดงตัวได้แรง ตัวได้แหงเหลือลายพาแป้กันไป และนาเจ้าเฮย เมื่อนั้นเจ้าหนอราธาลงธรรมได้ถามเต้าหอคำยศอาจว่าข้าแด่มหาราชราชา ว่ากันนัวนาแป้แล้วเต้า เป็นรางวัลฮือคาเต้าบาปกาภาราก็ใครจะตอบถอย ว่าดูราไออ่อนถอยจันไลกูเต้าห่อใจยศใหญ่ ของมีพ่อมไข่เหลือหลาย คือจ้างปังปลายมาแก้วพาสอดแล้วแลลำตัง เงินคำสายซอย แม่นใส่ก้อยตำมาลงกูจักผงบ่อไว้ตั้งผาศาสตร์ใหญ่ และเวียงใจ ฮือมึงเอาไปเสียงสอดอย่าฮือรอดเรือหลายเต้าสอบ่ยอดดอาจได้โอกาสขี่ยา บอกหนอพุทธาฮืออู้ฮือเอางัวมาสู่จนกัน วันผูกพันยามเจ้าจุกไต่เต้ามาไว กันเต้าห่อใจกล่าวแล้วเจ้าหนอแก้วทศพล ก็ปาปีตนคืนสู่ในตี ว่าหือป่าปะจามวลหมู่ใดพังหูตามมีว่าไผมีงัว ดีองอาจอุสุการาเจียงคาน มีคองานอากาอย่าได้จ้านำไปสู่เวียงใจผูกเจ้า พญาเจ้าหอจันได้ปงปันอาญา ว่าผู้ใดมาขืนขัดมาปฏิบัติแล้วโสจักมีโตถึงตัวจักตัดหัวเสียบไม่เอาตังไว้ตีประตู เพื่อฮือคนดูตัวนาอันเสนากาก่อเป่าห้องในห้องราชธานี ฮือเจ้าปุรีน้อยใหญ่ได้หู้ไข่จุคนก่อมีหันและนา ผู้นาทีวาเสกันหลอดวันลูนหลุงเจ้าคนหนุ่มเทา ยิ่งใจ อันอยู่ยายพับของตั้งบ้านนอกในเมืองตั้งนั้นเนืองมาสู่ในตีอยู่เวียงไต จูงัวจูงัวไปหลายหลากมินตัวหากเป็นไม้ต่างแรงหลายใจจ้ามักต่อตาผจญ หุ่มต่อจนผาบสู้เขายาวอยู่ปูนกัว จับลานตัวองค์อาจเป็นงัวอุสุการาชสูงใหญ่ มีแห่งใจสามาน ลางตัวกองงานอาจกาลังแห่งดังจ้างบ้าดงลีลางตัวมีเขาเลียมตั้งคนเสียมแต่งแปลง อาจจักแต่งเสียบใส่เจ็บป่วย เจ็บป่วยได้ถึงตายคนยิงใจมวลหมู่อันเข้ามาสู่ปุรี ต่างยักยีอัดเอ้าเต็มตัวเต้าเวียงใจสนามในใหญ่กว้างดังตักแจกม่านเกหา ไล่กันมาอยู่ท่าพอมวกว่าจนกันเมื่อนานในหันสักเตือบ่มันเจือนานมี ตีนี้จากวันนาจ๋าหอดถึงน้อย น้อยยอดกำผ้ากินเจ้า กันเจ้าฟ้าหอคำ ฮือไข่กำกาวจีว่าผูกนี่ยามเจ้าฮือปางัวเจ้ามาไว เข้าสู่เวียงใจอย่าจ้าเปื่อต่อต้าจนกัน ตั้งไข่ปันกล่าวแล้วส่วนเจ้าหนอแก้วบุญนา ก็บอกผ้าตาปีเจ้าหูบ่เศร้ามัวตอง หูฮัดทอกแจงที่ว่าดูเล่าเจ้าปีเหยกำป้าอันเจ้าฟ้า ตะลงเมือง ยาสาเลืององอาจได้โอกาสขี่ยาตันวันนั้นมาเล่าฮือปีเจ้าไปผาบสู่กับงัวมวลหมูหันใส่จัดนำได้หมื่นตัว ปีจักหัวซาตานลือบ่พายานลองจาม งัวเขางามกำป้าก็ตอบว่ากำไปว่าดูราสายใจเฮยน้องนาวปีหากผู้เก้าเป็นไม้ ก็เต้าเต้าผีพายหยาบจ้าปองจักคาเฮาราสันใดจาก่อแล้วขอน้องแก้วอย่ากลัว จนต่อตัวหันใส่อาจภาพได้แต่ดีหลี นอมุนีหนุ่มเนาฟังปีเจ้าไข่ปัน ก็มีใจมันจืดจ้อยปาปีหยอดซอยไปสู่ในตีอยู่เวียงใจ พดเข้าไปอย่าจ้าตีสันน้ำยาใหญ่กว้างคนมากอ้างหลวงหลาย นั่งอยากยายย่อพอกันขันเหาหนอพุทธาตั้งพาตาปีเจ้าบุญบ่เล่าสัวตอง ต่างจากปองก่าวถอย ว่าเจ้าอ่อนน้อยใจลาม สั่งว่าคนงามเหลือหลายพอทีแต่สันตา ตั้งเตวดาบนฟ้ามาสู่โลกลาจมปู ปูนอินดูดอนเนาพญาเจ้าหอคำสั่งใจดำหยาบจ้าปองจักคาเป็นผี กำสั่งบีหันเหล่าเฮาบ่ฮู้เก้าปางหลัง เต้าตาปังยศอาเจ้าผาศาสผาขวางบ่สะวะวางปากปล่อยซ้ำกล่าวถ้อยไข่ปัน เอางัวจนกันหันใส่เฮาจักได้เล็งดู นั่งพอจูที่สั้นว่างัวตัวนั่นทัดทอง เขาเป็นดองมามาบแสงวาบวาบต่อตาบ่อร่างอินตาเจ้าฟ้ากับเปตนาเป็นงัว จึงมีตัวงามอาจลือยักษ์ห้าวหาใจหาอยู่ดงดานป่าไม่กับเป็ดใด ตนตัว เป็นยักษ์งัวตัวผู้มาผาบสู้ต่อจนเขาพา จนงัวเต้าถาภาพเต้าพารา เจ้าปัจจายใหญ่น้อยต่างเก่าถ้อยจากกันเสียงเนืองนั้น อัดเอ้าตั้งตัวเต้าสนามหลวง เมื่อนั่นเต้าป่าปังตนหาวหาดก็ลงผาศาสตร์ห่อใจโยธาในแวดล้อมแก่แหดอ้อมเป็นบริวาร แล้วขี่จ้างศาสตร์อากาโดยพอนาไปสู่ในตีอยู่สนามหลวงคนปางกวงหนุ่มเท่าหานเต้าเจ้าหอจัน ก็ปากันบ่จ้าไว้เจ้าฟ้ายศอาจบ่ได้ขาดเสียคนใดกันจ้างใจไปสู่ในตีอยู่กลางสนาม เขาสาผาเวียนจอต้นเต้ายอด การี ก็ลงหัตถีตัวอาจยกย้ายบาทไกกา นั่งอาสนะแต่นแก้วอันผ่องแผ้วเฮืองงามโยธารามอยู่เฝ้าแวดรอบเจ้าจุปายก็มีหันแหละนา ตีนั่นตนเจ้าป่าปังกันหนอพุทธังน้อยนาดกับงัวตนองอาจ คนใส่จากาไปกล่าวถ้อยว่าไอเด็กน้อยปารา มึงนี่นาบ่จ้าได้เป็นข้าของกูมึงจุงดูสั้นทีฮือแจงตีเต็มตา กันเต้าพารากล่าวแล้วเสนาแก้วเตรียมใจก่อปล่อยงัวไปบ่จ้าชะปอนาไปสู่ตั้งตีอยู่งัวตอง งัวตั้งสองหันเล่าต่างเล่นเข้าจนกัน ต่างพัดผันภาพสู้บ่หอนหูกลัวตาย ต่างมีเขาคมภายใจจ้างัวกำป้าตนอาจก็คิดควาตัวเง่าฮือทองเต้านอนหงาย เลือดเป็นสายหยาดย้อยคนใหญ่น้อยเล็งหัน ก็ตบมือกันสั่นนันโหห้องหันเต็มสนาม ว่างัวใจลามน้อยหนังแปง แป้งัวเต้าเจ้าบุรีปุญเจ้ามีหลายแต่จึงพาแพ้หันนา เจ้าพระรามวลหมู่ต่างกล่าวอู้จากันเสียงเนืองนั้น สาซาส่วนตันเต้าห่อใจ ก็มีใจสะต้านกันดัวก้านหันโซเต้าเข้าโคดเครื่องขี่ไขว่าตีโอกาสฮืออำมาตโยธา ปล่อยงัวมาแถมเหล่างัวเต้าเจ้าสองตัว หกแล่นตัวหลู่ล่อ จนงัวเจ้าหนอทะลงยาน งัวเจียงคานบ่จ้าก่องัวจนงัวเจ้าฟ้าห่อใจ เลือดแรงใหญ่ย่อยหยาดงัวเต้าลาดถึงตาย เต้าผีพายใจถอยก่อกล่าวอ้อยขี่ยาฮือโยธามวลหมู่อันเฝ้าอยู่ใหญ่ใหญ่ ปล่อยงัวไปอย่าจ้างัวเจ้าฟ้าสี่ตัวเขาบนหัว สองปางเหลี่ยมกว้างมากมากตั้งปลายดาบเขียนกา แหล่งชาพอนามาหางัวหนอพุทธาน้อยหน้ากอกิดงัวเต้าราชตั้งสี่ล่มตายตีกลางสนาม คนหลายลามหนุ่มเท่าหันงัวเต้าเจ้าเป็นผีต่างยินดีโหห้องยกมือซ่อง เนืองนั้น เต้าหอจันบาปใบซ้ำโขดไม่ปานไฟห้องเอินไปบ่จ้า ว่าฮือปล่อยงัวตัวกาพารา กัวเต้านานปันแปดตัวปุ่นดีกัวร่วนใส่ตัวรำใหญ่ ชะกันแหล่นเร็วปันมาสู่จนงัวตองอยู่บัดเดียว ต่างตัวเร็วเข้าภาพจนขั้นนาบจุปลายงัวหนอมุนีนายตัวอากอบอกใครญาติเก่งกัว คิดงัวแปดตัวตันเต้าฮือลงเต้าลงนอนฮือตายเมื่อมอนตั้งแปดแล้วเต็นแหวดไปมา ส่วนเต้าพาราบาปเศร้า กันงัวเต้าเจ้าตายดีซ้ำเครื่องขี่ไม่อาจโหดขนาดปานไฟ ก็บอกเสนาในมวลหมู่อันเฝ้าอยู่เป็น จูฮือนอหมู่สู่ยาจ้ารีปล่อยงัวกาเร็วปัน งัวสิบโหตัวนั้นไว้ว่องแล่นออกก็แปลงใจดีไว้มันบ่ไหววันสันใด ป่าหายไปก็มีหันและนา อันตาปุรีหยาบจ้าปองจักคาหนอท่าลงทำปองใจดำกำเศร้า กันงัวหนอพระเจ้าผาแป้ ซ้ำโคตรลายแหล่ตำนัว งัวหลายตัวอาบนาก็เอิญว่าใครจะบอกโยธาเหยมวลหมู่คือปล่อยงัวมาสู่เร็วไว โยธาใหญ่ใหญ่น้อยก็รีบปล่อยยังงัวหกสิบสู่ตัว แล่นออกมันไปนอกสะสนหมายจักจนและคา เฮืองัวกำป้าวางวายกันหนอมูนีนายหันไซลิทธิใจ สาบาน มีแห่งป่าดังจ้าเจ็ดตัวอ้างเป็นตา ก็คิดซ้ายขวาบ่อขาดงัวเต้าราชหกสิบสี่ตัว ปากันกลัวรายแลปอหากแป้จีฟ้า แล่นเข้าป่าดงหนาแล้วหายตากว่าจ้อยกอ มีหันและนา ส่วนอันว่าเต้าหอจันลู่แรหันหวนทีว่างัวหกสิบสี่ตัว ดังอันอันต่อจนปลายก้านได้ละต้านเล่นนี้ ต้าปุรีหยาบจ้าอันจักปองข้าเจ้าหยอดซอยบ่วางปล่อยสันใด ซ้ำมีใจโหดไม่เป็นดังไฟไตลน ตีตาตนลาถาดกาดเกี้ยวเกี้ยวงาดงาดปูนกลัว เอามือกลุ่มหัวแล้วห้องสันนันกองดินดาน ว่าไอ้กูมารเด็กน้อยเจื้อจ่าถอยเครื่องเข็นกูจักปองเวน บ่ขาดห้าร้อยจากเป็นไม้ กันมึงตายหมู่ผู้กูอยู่เสวยสีกันกูตายหนีบ้วยมอดมึงได้เป็นยอดสัพพัญญู มึงกับกูนี่ใส่บ่อาจอยู่ได้รวมโลกเหตุจักตุกโศกเครื่องขี จักต้องหนีกาภาคหนีลาจากกันไปกันเต้าห่อใจ กล่าวและบอกเสนาแก้วผู้แก่น ว่าจุงปุกโกยงัวแล่นมาไว กันเสนาในปล่อยงัวออกจากที่คอโคงคัง งัวเต้าตาปังบาไปนับอ่านได้หลายล้านร้อยสาวแปดตัวหากเป็นไม้ มีเขาคมภายใจจ้าดังดาบกาสีกันใจ ต่างเร็วไวกว่าแก่นหากรีบแล่นภายพันห้องโอดโอยกันเป็นหมูเล่นสู่ซาสนโกราหนน้อยใหญ่ แหวกงัวเจ้าจูบปลายเต่าใจหมายจักคา เฮือครัวคำนาเป็นผีสวนงัวหนอมูนีเจือกจ้าคนตัวบาปกา เฝ้าแหวกไว้ก่อพิษไล่ไปมา ถูกหูตาว่าว่า เลือดแดงหากรามไหลมันตกใจสะดุ้งแล่นฟุ้งฟุ้งซาสน เจ้าไพศาลตันบา หลับตาหากหายไปก็มีหันแหละนา เมื่อนั่นเจ้าหาทากาสีกันหัวตนนี้ปลายก้าน ก็โกรธเสียงก้านปูนกลัว เงียไข่หัวแล้วให้กูอยู่จะใจไปมา ก็บอกเสนาหนุ่มเนาอันอยู่เฝ้ายายายว่าจุงเลี้ยวไปอย่าจ้า ปล่อยงัวตนกาอุสุภาราชปนตัวอาจเป็นไม้ งัวตัวร้ายหันเล่าตัวใหญ่เต้า เสมอกันและพัดผันเพียงนา แม่นจักคางัวหนอพุทธาเลี้ยงกันมารุมล้อมวังแวดอ้อมตัวตนป้ากันจนไว้ว่าส่วนงัวตัวอาจเขาดอง ดูทัดทองใจจ้าเอาคนเอาเขาคมกาพัดพันแก่งเร็วปันไปจอดเขาคมสอดปักแตง เลือดไหลแดงหลังย่อยไหลเป็นถ้อยเป็นสาย เหม็นข้าวหลายข้าเข้าขี้ ขี้หาปุ่งเป็นกอง ยันงัวเขาตองพิษไหลงวนเต้ายศใหญ่ปุลี ลวดปลายหนีบ่อยู่แล่นเข้าสู่ป่าดงไพร หายตาไปกว่าจ้อยหายตาไปไปกว่าจ้อยก็มีหันแหละนา นิธิตังขียาสังวรรณาวิเศษจาห้องเหตุโกนารหากัมป้างัวตองผูกทวนสี ก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล